กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านเนาะที่เขามาหับส้ม ซองน้องคำนำโซกพี่น้องเอ้ยจักไผสิมาหักเฮาได้ยินเสียงรถไถอยู่
หวายไปหาถ่ายถูกที่ได้ก็หายได้
<laughs> อันนี้ไก่พ่อใหญ่จ่อยอันนี้แหละเฮาว่าสิแกล้งเพิ่นอยู่
ก็ปีอามา
คนไก่เพิ่นโตไก่ยังบ่มีคน
หาเก็บให้น้องเลยเด้อ
ตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
ต่างกันอยู่ แม่นบ่ไหวนะเออเขาก็ว่าอย่างนั้น
น้องกอบ
สบายดีพี่น้อง เสียงดังๆหน่อยจักหน่อยยังบ่ได้ยิน
ป้าเถอะ บ่าวต่ายนั่ง จักนั่งซ่อมไผล่ะพี่น้องเอ้ยป้า เมื่อน้องคำก็สีสันๆจังใส่หิวข้าวไปจัก
หิวเราสั่นๆไปกันเลย
สีสันๆ ให้ก็ถ้ามัน เรื่องล่ายไวพิษแท้
ใจสั่นใจสิ้นบ่
แม่น
แลพบต่อมาว่านี่บ่
แล่นจงใส่แล่นปบต่อเมื่อวานนี่แหละ
อย่าไปเด้อลูกเด้อบาทนี่เด้อจังหน่อยแห่งเจ็บ ไปเล่นเจ้าแม่ม่านตายทั้งแม่ทั้งลูกแท้ๆใด
บอกเพิ่นคักๆแน่แม่บอกเพิ่นคักๆแน่เขาแม่นล้มลงไปน่ะเป็นหยัง
ถ้าแล่นล่มไปเต็งลูกตายอีกโอ้ย
ลูกก็แลนหัวใจแม่ตายน้ำกันเลย
อ่า
แต่ว่าแม่ยายชื่นน่ะบ่แม่นเว้า จนอยู่บ่ม่วนตั้งแต่ว่านี่อย่าเฮ็ดจักเทื่ออย่าไป
เดือนนี้แล้วเพิ่นสิคลอดนะพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้
สำบายดีพี่น้อง
แม่ง
ว่ามื้อใดเฮาก็ยังลุ้นอยู่เดือนนี้นะ ถ้ามีอาการเจ็บก็บอกได้เฮ้ย
เพราะ
เฮาสิได้ขับรถไถเพื่อจะฮอดเนาะ
กลางคืนน่ะสิ กลางคืนน่ะเจ็บป้าบป้าบอยู่กลางคืนน่ะ
ใหญ่มาขับรถไถนำกันเด้อบ่าวก๊อปปี้
ยากกว่าแม่ยายชื่นขับก็ได้
ขับรถไถลั่นแตนลั่นแตนเพื่อจะฮอดในเมืองแล้ว
แม่น
แม่ยายชื่นขับก็ได้รถไทยน่ะ
ไกลเด้อพี่น้องเอ้ยจากบ้านเฮานี่
หากเนาะรถหนทางคือว่าอะไรเนาะบ่อยากคิดสภาพหนทาง
ลูกก็สิคลอดไปใหญ่เต้นกับครับบัดนี้เบรกบ่เป็นในบัดนี้ตายกันเลยเบิดอ่องยอง
อ้าวบ่เห็นบ่เมื่อกินหมูกระทะนั่นน่ะแม่ยายชื่นลงเห็ดเบรก ดึงรถสิ
ดึงรถไว้
เว้าบ่
ใหญ่เต้นดึงรถไว้
ไผเข้าเบิ่งคลิปตัวนั้นน่ะซ้ำสิเป็นตาเบิ่ง
บ่
แต่จะว่าแรงแต่งอีกเลยจอดจอดพาแท้ๆจริงรถบ่มีเบรกก็ตอน
จองเลย
จองโลดแล้วทางนี้ก็ได้หยุดจืดโลดนั่น ถ้าแม่นบ่ตอนลงไว้หารถน่ะจักสิเข้าหัวหรือสิเข้า
แม่
ป้าบ่ใหญ่จื้นแห้งปานนั้นบ่สนะดึงเอารถพู
โว้ย
ป้า
พวกอันมุทุบเพิ่นก็พากันเบิ่งให้สลายพากันเบิ่งเฮ็ดหยังว่า
ข้าวบ่าวบอยเลยพี่น้องเอ้ย
มาซอยนะแม่
บ้านโนนสูงเพิ่นว่า
มาซอยนะแม่ เขาก็เก้อเขาก็เฮิม
บ่ อืม
มีแต่เขาหัวหั่นแหละเขาก็ได้ตายอย่าจะสร้างเหตุว่า
แม่นโอ้ยแดดแห้งๆเนาะ
เออแซ่บ
คือว่าจังซั่นเนาะ โอ้ยหาแต่แนบมึงพ่อใหญ่จ้อยว่านั่งเฮ็ดหยังอยู่เทิงนะ หาแนบมึงไม้บ่เห็นไม้เพราะว่าไม้อยู่พื้นข้างล่างป้า กับลูกเขยเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือบ่จอดแม่คือบ่เข้าในเฮือนแม่คือไกลเลยนะแม่
เพิ่นสิโค้งเขาเด้
ไกลเลยตาย แล้วจังเป็นแนวนั้นน่ะนะ เฮาก็มาฮอดหน้าแหละเนาะ งัวก็ใส่ละอยู่สงสัยมันหิวเนี่ยหิวหญ้ามาจาก
สบายดีพี่น้อง
เอาคนใหม่ใส่พ่อใหญ่จ้อย ป้าไม้นะมันจะลำอัน ไม้หาขี้ซี่เนาะ เอารถเขาเกี่ยวข้าวบ่นะหั่นน่ะ เออได้ยินเสียงแต่เฮิงเลย แกงน่ะไม่ไล่ถ่าเจ้าเผย ป้าเพาะ มันบ่แม่นโดมเพื่องมันเป็นเถียงนาได้นั่นน่ะ ป้าบักใหญ่นึง
บ่เท่าไม่เท่าให้นะมาส้มอยู่ที่นี่ก็ได้นะ
ป้า สำเฮือนหลังหนึ่งแล้ว พ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปตัดมาแต่ดงผู้บ่เพาะ
สบายดี
พ่อใหญ่จ่อยนี่เพิ่นมา
ต้นไม้มันจะลงอยู่ได้นี่
ป้า ได้จังเลี้ยวได้หนทางดงนี่น้อยซะ
ไปบุกไปไหน ดึงออกซะ บ่ได้ผูก
มีแต่ลำงามๆใหม่กะ
อันหนึ่งเป็นสามท่อน สาม โอ้ อันเดียวเดี๋ยวเป็นหกอัน เอาผ่าดิ เอาผ่าของเขาแท้เขาแท้
อืม
ลำหนึ่งเป็นหกอัน ลำหนึ่งเป็นหกอันของเอาพอดีเลย เอาเรือไปที่เดียว
ทั้งเครื่องทั้งหุ่มเลย เดียวเลย
กันเพื่อนอยู่ได้แต่เพิ่น ตัวน้อยเอาไปใส่เทิง
นั่นแหละ
ตัวน้อยเอาไปใส่
ทั้งเงามันใช้กันได้ทั้งหนุ่ม
แล้วว่างัวดันเด้ โอ้คอดกอกหูห้าจะคิดใจเป็นบางอย่างเลย
พอน้องอันเอ้ยพี่น้องเอ้ยป้าเซน ใส่ จะเป็นหน้าตาแม่น
คนแดด
เพิ่นแป้วมาแต่ดงพุ่นพี่น้องเอ้ยบักไกลๆผ่านบ้านเพิ่นไปอีกเนาะผ่านบ้านพออันเอ้ยไปอีกเด่น เขาดง แถวบ้านเฮาบ้านเฮาบ่ได้ปลูกหน่อไม้อันนี้ แม่ คือ อุ้ยหน่อไม้บ่ใต้เอาในเด้อลำน้อยนะเอาเมื่อไว้เฮือนได้นะ
เอาไว้ได้ แย่กันมาแดงมาด้านนั่งเขียว
แม่นเอาไว้ยังไข่มดแดง
ตัวน้อยน้อยแล้วมาให้อันเด้อ
น่ะให้อันเนยอีกเลยอุ้ยเนาะ
เวลาเดินแบก ทายบาดนี้
อันนี้สิเป็นแย่ไข่มดแดงบ่โอ้
ได้กระตาน้อยสำบัวเลย
<laughs>
จานเขาจาน
คันไว้ก็ได้
แม่นสั้นไว้ให้มันตายก็ได้
อ๋ออัน
อยู่บ่กด
จักลำพอในก้อหนึ่งผู้ประจัก
โอ้ยไม่เขาลายกอเลือกเอา
ว้าวได้กะ ป้า
มันอยู่ในโชงนะ
นี่
ปลูกในดง
นี่อยู่บ้านน้าปงมีแต่สำนี่ลำสำนี่
ดงบ่
บ่แล้วธรรมดานี่ดินไก่หวย
เออใกล้หวย
แม่น
แม่น เรามาปลูกเดินหา
แม่น
ตะกี้เขาไปเอาฮะพอลุงไปถ่ายตอนน่ะเจอเขาไปเอา
บ่
ใส่ในหวยก็ได้
ยาว
เดี๋ยวเพื่อมาสำเนียงกันเนาะ
เอาเครื่องปูดนอนแล้วโอเคเลยนะ ของแท้กัน
แทกเอาข้างในป่ะนี่
เอาข้างใน
อืม
ก็ได้หกอัน
เป็นแต่ห้องอันนี้นี่ก็เลือเพื่ออะไร
มักใหญ่นี่พี่น้อง สำเทียงนา สามกันกับเทียงนาที่เฮาอยู่คู่เมื่ออีเนาะ
มันบ่เป้ออกหลายไปไหนดอกเลยนะ
เอาเสาเฮือนมาใส่เสาอันโดมเฟือง
และ72เท่านั้น
ฮอนแดดนะ
คือบ่ยาวโลด
เอาคุ้งดินเลยก็ได้ขนาดคันมันถึง
บ่ยาวบ่นี่เด้เอาไปคนขับตอนเอา
อืม
ยามันไม่พอ
พ่อเลยช่องนึงก็มีจักอันหกอัน
พ่อสิครับพ่อ
พอบ่
ตัวเดียว
อ๋อเขาผ่าเอา
เขาพาเอาอยู่แล้ว พาเอาก็ยังได้ตัดเอาอยู่ได้ตอนหนึ่งเลยนะผมเห็นตอนนี่นะ
บ่ อ๋อ
ผมคิดว่า
เห็นน้อยแล้วกัน
เห็ดบ่เห็ดเต่าแล้วมันน่ะดินพื้นมันบ่เปียกบ่บ่พ่อ
ตอกต่างหากต้องถ้าไปตอกต่างหาก
เออ
มันเป็นอย่าง
ครับว่ามันจู้ดินก็เห็นห่านเลย
แม่น
พอแล้วลำหนึ่งมันได้หกตัว
เปิดไป
ห่านใส่ต้นนี้เลย
ในใจนี่เอาคุ้งดินคุ้งดินหล่นใหม่คันมันถึงมันถึง เอาคุ้งดินเนี่ยเวลานั้นมันจีบเหยีย
มันบ่โปดออกมาเนาะ
ปวดมา
เอาคุ้งดินบ่
คุ้งดินหล่น ย่าน
เอาง่ายแล้วบ่ถึงกินน้ำแล้ว
อันเบาใต้ได้เพิ่นย้ายเบาใต้จะย้ายมากเลยบ่
เอาเข่าผม
อืมเบาใต้เอาคือผม
ตัวนี้ก็ผมกูก็ยอมผมจิก ถ้าผมเสือก
น้ำมันกินแล้วบ่
ข้าวหน้าเฮาก็เลืองเบิดเลยเนาะ
น้ำแล้วแต่
ก็ยังมันกิน
ให้มันกิน
ไป
ง่ายแต่
บ่ค่อยหิวไปเลยดอกมวย
ง่ายแต่ 10 โมง 9 โมงครึ่ง
อ๋อ
โมงประมาณนี้
เดี๋ยวเถอะนะ ยิบเขาน้ำเอามาเบิดนะ
น้ำเบิดจีบ่เอาเมื่อไว้คือเก่าบ่
มีกินเทียงบ่มีกินเงียงก็ได้บ่ต้องให้มีดอกน้ำ
เออเอาไว้ก็ได้
มาไว้นี่นะ
ทุกวันนี่ดิ
คนที่หัวห้า
เมื่อยแล้วไหม เสีย
ว่านี่ก็ปลาไว้นี่นะ
แต่บ่ได้
แต่ปูสามนี่ได้ใส่ปูสองสามเลย
หกบ่ ผู้หกก็ได้ต่อ ไม่
ปูกระสามนี่นะ
ไปเอาอยู่ดงพุ่นเนาะ
นี่เขาแลกแดดอ่อนมาพา ออกไปน้ำ
แม่น
แล้วก็ นอกก็ปั้นฉันได้แต่เลย
เออบ่เฮิงดอกนี่นะ
ปั้นก็ถือว่าเขาเห็ดแล้วเดี๋ยวเขามีแต่ทาตะมุงเขาแล้วพูดน่ะนะตะมุงนะ มาเมื่อ
ไปะเมื่อพี่น้องเอ้ย
พาแล้วเว้ย
พี่น้องก็สมมาพาควรเฮาสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเป็นลำบ่ได้
มันอาจจะบ่พอ
ยิงบ่พอ
มันเบิดลำหมอกสิบ่กิน
สบายดีพี่น้อง
สวัสดี
ไปะเมื่อเนาะหิวข้าวเลย จนเที่ยงเลย
เยี่ยมบ่ายแล้วพระเจ้า
แม่น